ปวดสะโพกร้าวลงขาไม่มีทางหาย เพราะไม่รู้เรื่องนี้ หากคุณครับมีปัญหาเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขา มีการชา มีการแรง แล้วคุณครับรักษาไปกันกินยาก็แล้ว กายภาพก็แล้ว นวดก็แล้ว ต่อเส้นก็แล้ว หรือจัดกระดูกหรือทำอะไรต่างๆแล้วคุณอาการไม่ดีขึ้นครับ คลิปนี้ครับหมอซันอยากให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่หายปวดครับ อันที่หนึ่งครับ เพราะคุณกินยาผิดวิธีครับบอกเลยหนึ่งนี่พี่เลยคุณกินยาไม่ครบไม่ถูกไม่ถึงครับ นี่ครับคนไข้กับหมอซันครับ คนไข้รายนี้ครับหายปวดสะโพกมากกว่า 90% ครับสั่งยากับหมอซันปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นมา1เดือนนะกินยาสั่งไป2ที่กินยาไป2วัน อาการปวดหายไปมากกว่า 90% เห็นไหมอาการดีขึ้น ข้อที่2ครับ ถ้าคุณต้องการหายคุณต้องรู้ก่อนปวดสะโพกคุณเกิดจากอะไร หลายคนครับรักษาผิดครับ ผิดโรคครับ อันที่1กินยาผิดแล้วเนี่ยอันที่2ผิดโรคครับ คุณไม่รู้ปวดสะโพกร้าวลงขาคุณมันไม่ได้เกิดจากสลักเพชรที่คุณเข้าใจ แต่มันเกิดจาก หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าทำให้คุณไม่มีทางหายเคสนี้เป็นหมอนรองเส้นเขาก็เลยไม่หายครับ นึกภาพไหมอันที่3ครับคุณเกิดจากว่าคุณรักษาไม่ต่อเนื่องครับหลายๆเคสของหมอซันพอสั่งยาคนนี้กินแล้วอาการดีขึ้นเขารู้วิธีการดูแลรักษาต่อเนื่องทำให้เขาอาการดีขึ้นแต่ถ้าคุณรักษาไม่ต่อเนื่องบางทีคุณก็ไม่หายปวดครับนึกภาพไหมฮะใครชอบคลิปนี้พิมพ์เมาดีมากๆเลยแล้วเรามาหายปวดไปด้วยกันครับกับปวดสะโพกร้าวลงขาไม่มีทางหายปวดเพราะไม่รู้3สิ่งนี้ใครสนใจให้หมอซันจัดอยากให้ทักไปที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับ